ผมเคาะทำไมคุณไม่เปิดไว้ บางนี้ไรสุด <laughs> ตอนไหนเที่ยงขึ้นมาเนี่ย
ข่อยนั่งถ่ายเจ้าข่อยบ่มีหยังเฮ็ดข่อยเลยไลฟ์สดไอจี
คนเบิ่งเสย
กินเขากินเขาอยู่
คนเบิ่งเสย
มึงกินเขาที่อม
บ่หิวอ่ะเอ้า
ไม่หิว บ้านนะบ้านนี้ ที่แรกว่าจะมากินแหละเดี๋ยวอยากไปหิวอยู่บ้านทรมานจุกของมา ช่วงนี้พวกกินเขาแม่งน้ำวิน้ำมืดครับว่ะ
โอเคเดี๋ยวไปกันแล้วครับ
ว่าไง
สิบอกตีเอ้าเบากันบ่ไปก็ได้
ไอ้พ่อครับไปเลยไปเลย
ยัง
ไปเลยไปเลย
หัวหลาน
ไปมันดึกแล้วส่งคนเขานอน
โอเคยังไงก็หลับฝันดีกุดไนนะครับ
หลับฝันดีนะทุก คนพรุ่งนี้ ใครอยากให้โอปชนะมานะฮะเข้าไปกดดันนะครับเข้าไปกดดันพี่หนึ่งเลย
ครับผม
ถ้าอยากให้โอมชนะมากดดันเยอะๆนะครับแล้วมันจะได้มา
รักกันมา
เฮ้ย
โอ้โอม
โอเคครับ
มันไหลมันคนเยอะ
ทำไม
มันเสียว
ก็รู้ๆไง
ไอ้กูเนี่ย
เขารู้ไอ้ทำไม